ไม่เป็นรถตังกอง
ของกัน โอ้โห
เอากับพี่น้องดาละมาแล้ว
ปากซอยของขาวลง
มาเลยมาเลย
ไล่น้องออกกันน่ะขาวขาวนี่แม่โอ้ยเมื่อยน้ำบักขาวดิ
โอ้เป็นยังดอก เอา
มาแล้ว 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 พี่เข็มกมลชัย
ทักวัดทักวัด
มาแล้ว
โอ้ยเบิ่งแล้วออกออกมาแตะแขน
ฮักเบิดแล้วประตูฮักเบิดแล้ว โอ
ป้า
มาแล้ว
้ย
แล้ว
โอ้
หากินง่ายเนาะ
ย
เออ
เอาออกมาแต่มือสันบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
โอ้ยเฮ็ดกี่ไรโ
เปียกกล่องมันได้ไหมเนาะ
หากินง่ายค่ะ
พด น้ำเขากล้องได้ไหมเนาะ
มาแล้วค่ะพี่น้อง
เนาะน้ำเขากล่อง
เออมาอีกแล้วคันนูน
โอ้ไผล่ะ
ใครไม่รู้
ใคร
อืม
ลงมาทำไมลูกพี่เอาสิมาเห็นตำตะมือนี่สิเนาะ
เบาเอกโทรมายังย่ามนี้ รับบ่ได้เลยถ่ายคลิปอยู่
ตัวขึ้นเราเนี่ย
ตอนนี้ กำลังติดแจ้งหน้าแล้วครับแต่ละคน
โทรโทรหาเบาเอกเนี่ยเอา
สวัสดีแม่รถค่ะนัดกันน่ะปูสาดค่ะ
ไปใส่ละ
ตั้งลำไหมตั้งลำไหม
นัดกันเด้อผู้ใดสีสีนั่งแถวใด
เอาไปใส่อ่ะ
เอ้ยตั้งลำไหม
อัน
ขาวหนีขาว
ลำโพงขวาลำโพงซ้าย
เออมันสลัดก็มึงพุทธแก้ม
อืม
ปอยานมันไปเหยียบขาหน่อยมัน
เห็นบอกอยู่ถนนน่ะไปไกลๆมันแลนปึ๊บข้าวเดียว
ปอยาน
เฮ้ยอย่ายังเบิ่งหนามึงเห็นเป็นตะยานก็หมาอีก
โอ้ยมือแม่มัน
เฮ้ยมันแรงอยู่เด้อ้
โอ ยเนาะ
สวัสดีครับทุกคน
ก็คือพอออกมา
มาไทยเอาหูดังกันน่ะ
ฮะ
แอดมิน
ออกมา
พี่บ่าวใต้สายอีสานนะคะ เตรียมตัวดีๆนะคะแอดมินวันนี้
เออเตี่ย
ออกดีครับ
เป็นเตรียมแล้ว
เรา standby แล้ว
เออเป็นเตรียมสิ
เรา standby แล้ว
ศิลปินมาหลายครบแล้วตัวนี้ไหมสิครบแล้วตัวนี้
โดนเงินแล้ว
ที่ครบแล้วที่ครบแล้ว
ศิลปินที่ว่ามา
เหลืออีกนั่งยักษ์
เออ
กับน้องแบม
เออพอใจแล้วบุ
เพราะว่านั่งอยากขี่รถบ้างแต่มืออื่น
โอ๊ย
มือเสาร์ถึงว่าเดี๋ยวนี้
แต่เหมือนเศร้านี่
เขาจะเป็นแบบนิสัยแบบว่า
ลงมา
เวทีแบบ
ลงบ่
ต้องแบบโดนตีขึ้นเขาถึงจะเข้าวง
โอ
ลงมา
เขาบอกเขาเจ้าดังเนาะ
้ อะไร
อืม
อะไรลงลงลงรถแล้วลงรถแล้ว
เขาเจ้า เขาเจ้าจอดปุ๊บปั๊บ
หนาเนี่ย
เออ
ลงรถแล้วลงรถแล้วลง
โอ้
โอ้ยมาเรื่องก่อนเลย
ปัดโถ
พ่อผู้ขามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคือแตงหนังที่
เนี่ย
เอาเอาไอ้เบิร์ดจะไปคู่พ่อ
เอา เขาบอกให้แต่งหน้าดีดิ
กูบ่อยู่หัว
เนี่ย
นะ
บ่อยู่จังไหนเดี๋ยวนี้
กูรอกระโดดอยู่มาแต่งกี่ลงกี่ได้
บอพอกันใช่บอกว่า
ใช่เออป๊อปแปม
แต่งยังไงก็ได้อย่าให้คนจำได้
มึงแต่งแล้วเหรอวะนี่
เออ
แมนแต่งหน้า
แม่นคอนเซ็ปต์ตรงนี้
รอบ
แต่ยังไงก็ได้ให้
สวย
รอบพื้นมึงเอามาแต่ใส่
คนจำไม่ได้
บ่
เออ
คือขาวบอกดีแท้
พลาดแล้ววะ
แต่งไหมลูกแต่งหนาแม่
ไปร้องพื้นแต่งหน้าล่ำล่ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่งหนาลูกแต่งหนา
อ่ะ
แต่งยังไงก็ได้อย่าให้คนจำได้วันนี้
ใส่ชุดลำถวายก่อน
แต่ยังไงก็ได้ให้คนไม่จำได้
เอา คนแต่งเขาก็จำไม่ได้
ทุ่มทุ่มสิบเก้าทุ่มหนึ่ง
ถ้าแต่งอยู่คนจำได้เลย
มาพอมานั่งก่อน
เอาวะ ก็คือสิบ่แต่ง
สคริปต์
ก็เบิ้ลยังให้ตานั่งน้ำ
คอนเซปต์เราพี่เข็ม
ครับ
แต่งยังไงให้คนจำไม่ได้ แต่ว่าช่วงช่วงไลฟ์นะ แต่ว่าช่วงนี้แต่งลำถวายพี่เข็มไม่ต้องแต่งก็ได้ ยังไม่ต้องลำ
อืม
อืม
ลำถวายจะลำถวายเมื่อไหร่
เอา
เราสิล่ำถวายบอกกันยังบ่บ่ได้
มีชุดไหม
ผู้ใดสิผ้าสวด
ล่ำน้ำเขา
ถวาย
แล้วบ่ผ้าเห็ด
นี่ดิกันที่ล่ำถวายกับพี่ก่อน
นี่เด้พูดผ้าสวดผ้าขวด
เอาคิวขึ้นไปแจ็คสันเขาให้แต่งเขาให้แต่งรอแหม
อันนี้ก็เยี่ยมดอกมันจะลงรถมากกับหัวรถหัวจะ
ไอ้จำ
ไอ้ขางหนึงรอดกันเลย
ไปก็รอปะนี่ตัวเจ้า
ไล่จะม่วงเดี๋ยวนี้
ฮะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มไลฟ์
เที่ยงขึ้น
สองทุ่มหอดหก
สองทุ่มไลฟ์
เที่ยง
โมงเช้า
สองทุ่มตรง
ขึ้นเที่ยงขึ้นลูกพี่
คือพากันขึ้นคิวไว้แท้
บ่
เอา
บอ
บ่เห็นหน้าเจ้า
เป็นตะเวนกันเลยตะเวน
บ่เขามาร์กไว้ให้มันหยือมันจะจำไม่ได้ดิ
ก็กระตะหัวโพดแหม่ หัวหัวบ่ได้บอก
มาร์กไว้กันแต่งไม่เขาจะไปจำ
แต่งแต่ง
เอียนี่ก็จะบ่
ได้ตัวเนาะ
แต่งสวยก่อน
เฮ็ดอีหยังให้เขาเบิ่งดอก
แล้วอีกครึ่งนะ
เดี๋ยว
ได้
ครึ่งชั่วโมง
มึงก็ว่าสิเอาสีดำ
แล้วก็ก็มาแต่งใหม่
เออว่าเสียขา
เขาจะ
เออค่อยสวย
ขาบ่พออ่ะ
เขาจะ
เพราะว่าเราจะ
ไม่ใช่
เจ้าของบ้าน
รำถวายก่อน
เอาอยู่ข้างหลัง
ขออนุญาตเอ่อทอยเสียเจ้าแน่ไปขออนุญาตแล้วแล้วมึงไปเอาทอยเสียเรา
ใช่ เอา
เอามาอย่าง
ไอ้
สีดำ
มาเขียนคิว
ป้าย
สี
เช็ด
นะสีดำ
ดำมมี ยืมถ้อยเสียเขียนคิวเลย
นี่เดนอะไร
เออ
โอ้
เมื่อกลับเมื่อท่านบ่นี่
ไป
เป็นยัง
บอ
ยังเพื่อน
มาหอดแล้วหาเมื่อ
เป็นยังพอ มาหาเมื่อดิ
บ่เฮียนไล่ว่าเอาชุดนักร้องชุดเพชรมา
ก็นั่นแหละ
กันนั้นแล้วชุดเพชรมา
ก็แต่นางใส่ในสุเพชร
ชุดนักร้องเลยมาแต่งกี่ไร่
บอช่วงแรก ช่วงแรกขันแต่งงามอยู่ แต่ว่าถ้าเขากล้องเราต้องแต่งขี่ลายทุกคน
เงียน
อีกจังหน่อยเขาจะทำการประชุมกันกับพี่น้องค่ะ
เอาในทีมที่ประสาทแตกเนาะ
แต่จ้างเขาบ่ให้ร้อง
สรุปสรุปสรุปแล้วจะ
เขาเขาเขาบ่ให้ร้องอาจารย์ขอรับพุ่มเขามาอยู่
บอสรุปแล้วเข็มจะเป็นเป็นตัวไหนนะ
เป็นสัง
ชีเปื่อย
สังทองบอกภาษาบอก
แมน
ภาษาออกมายังสตีฟ
เอาผู้ใดเป็นเลวัดไอเอกสิ
สังท่อง สีใส
เรวัตเบาเอกเป็นพระเอ้ยเข็มเป็นพระบอ
เออ
ส่วนช่วงนี้ช่วงล่ำเรือง
เอาเขาเล่นหาเลี้ยง
เราเรือใส่กัน
หาเรื่องควบ
จะได้โทรนำว่าอันมาแม่มากินข้าวบ่ได้ว่าบ่ได้ว่ามา
เอาบอก
เออ
บอเอา
เอา
มากินข้าวบ้านอุ้งอิงซื่อๆเพิ่นว่าหมู่เขามาหลาย
จังซี่เอาจังซี่ บอ
เดี๋ยว
ขันได้มาแล้วก็เล่นน้ำกันมัน
พอมาได้ใส่
ๆอ่ะก็เลยเอาสู
มาได้บัตร
เอาได้มาแล้วก็แจมตัว
มันได้มาแล้วก็เล่นน้ำกันเท่านั้นล่ะก็อย่าไปคิดหยังหลาย
มากินข้าว
เออ
มากินข้าว
ถือว่ามาสั่งความมวลความซื่นแมน
เอาบ่คิดจังได
เขาไม่ได้พี่โบเขาบอก
เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดมาให้ค่าน้ำมันผู้ละที่50,000ก็เลยมาเนาะ
เออก็ทันมันได้ก็หายอยู่
มาเลย เจอฝนมาแล้ว
ทันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เออ
อ๋อนี่มันว่าแสดงว่าพอเก็บว่าฝนมานำเลยนี่
บ่เด้
เออมาหอดกับฝนตกโหลดแหม
อีหยักแหมอีหยักบ่มาเถื่อเนาะ
เออ
ผู้ใดอีหยัง
โอ้เขาเจ้าไปแวะกินกาแฟกับคุณแบมซา
เขา
กินกาแฟ
ลินี่
เจ้าจอด
แม่มันหยังออกมาแต่สี่โมงเช้าพุ่น
เขาเจ้าจอดสุปั๊ม
ก็นั่นแหละเขาเจ้าแวะกินกาแฟทุกปั๊มเขาว่า
โอ้
เอฟซีรายงานว่าจอดสุปั๊ม
หัวใจวายตายเมื่อไหร่บ่จักเดียว
ถือข้อกับคุณซาลินี่เขากินกาแฟทุกปั๊ม
อีหยังเนี่ยเฮือนเฮ็ดแล้วแล้วบ่อุ้งอิงเนี่ย
เออ
เออ
ฝนตกเนี่ยจะเปียก
เอา
เออ
ฝนตกว่ามัน
มันสาด
รถตรงก็เปียก
สิเปียกตัว
เออ คือบ่เฮ็ดจะเถิบต่อออกไปหั่นซั่น
ยังบ่แล้ว
มันจะเสียทรง
ฮะ
เสียทรง
เออแม่อยู่ดอกข้อยคิดพ้อคันว่าเสียทรงคือพ้อ
พอนุ่นเซ็กเศร้าค่ะ
เออเอ
ทรงผม แต่ทรงผมเสียทรงนี่เว้ายากยาก
อ เอออ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
เอา
สวัสดีครับผม
เอาเอาเอา
ขอบคุณสติกเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
จาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของบ้าน
คุณ
เดี๋ยว
ร้อยคะแนนขอบคุณค่ะ
ถามหาเจ้าของบ้านอยู่
มันมาส่งคารถอีกแล้ว
แล้วถามว่าเฮือนแล้วหรือเปล่าฝนตกก็เปียกปะเนี่ย
เออเฮ็ดแล้วเหรอบ่หรือเฮ็ดตำนี่
ขอบคุณนะคะพี่ชาย
เอาว่าเดินระบอก
ฮอดตั้งแต่เดียว เอาแล้วบ่ตั้ง
มาแล้วจ้า
ไอ้นั่นนี่
ใครก็ไม่รู้
อืม
คนขี่รถไก่สิกับอะไรเนาะ
โอ้
จอบถาท่วงทั้งคนเลย
กล่องไอฮอตดีไหม
สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้องทักทายกันเองก่อนเด้อค่ะช่วงนี้
อุ้ยไอ้เขียวไหม
มาแล้วมาแล้วของแท้เลยเขาขนหยาไม่ป๋อมแปม
เออรถ
โอ้เรื่องพี่น้องกระเบื้องเหลือบ่นี่
ระดับนี้บ่กินยาค่ะ กินแต่เฟี้ยง
เหลือเหลือเอาแม่ อุ้ยอุ้ย
บ่มันเหลือกันเหลือสิยกขึ้นรถเมื่อ
โอ้
เอาไปปูทุกรถผม
แม่น
สวัสดีพ่อสิงห์นะคะ
ไม่เอา
ได้ได้
พระเอกได้เด้ได้เด้
สวัสดีพ่อเอกไต้หวันนะคะ มาหรือยังแม่เสี่ยวสวัสดี
ถอดปลั๊ก
ฮะ
จ้าสวัสดีแม่เสี่ยวด้วยนะจ๊
ปลั๊กไฟถอด
ถอดมาถอดแบบผู้ใดว่าท่านได้มีลูก
ะ
ใส่
สวัสดีแม่เจ้าภาพนะจ๊ะ
มีเมียน่ะ โอ้ยชีวิตนี่อันเบิด
อยู่ใส่ เออฟังไหม
ชื่อดิ
ผู้ใดเบิด
สวัสดีพี่เดอะบอสนะ
ความ โอ้
ผู้ใดยังมีหรือไม่เนี่ยถอดปลั๊กเลย
จ๊ะ เจ้าภาพมาอีกแล้วจ้ะทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ
ผู้ใดบ่มีห่วงแล้วก็ถอดตัว
อุ้ยผู้ใดบ้าง
โอ้ยเอาผม
ซุ่มมีเหรอแฮงพ่อตายแล้วก็ตายโลด
เอ้า ผมแปมคือแกงเก่งเนี่ย
เมียจะได้ผัวไหม
จำไม่ได้แล้วนี่ว่าเป็นของแปมนี่นะ
เดี๋ยวแม่นี่
เอาไปบอกมันแกงเป็นหมาแล้ว
เออ
เอาแล
ตัวตัวตัวลูก้เออเออ
ว
เริ่มแล้วยกที่หนึ่ง
ปาดข้อเครื่องกระท่านะอีป๊อปไปอีผากมึง
เอา
เจ้าใจเจ้าบอกว่าให้ลาแต่งแต่หนาลาก็แต่งแต่หนามันก็ถูกต้องแล้ว
เนี่ยแต่แต่
หาเข้ามาแต่งเลยนะ
เจ้าก็บ่ระบุเนาะว่าแต่ง
เออเออ
เออแต่ง
เบิด
แล้วแต่เทปสัน
ความ
เทิงข้อเทิงหูเจ้าก็บ่ว่าข้อยก็แต่งไว้แต่หน้าแล้วเนาะ
เออ ถ้าพ่อ ถ้าพ่อมึงอาบน้ำมึงบ่แปรงฟันเนาะ
บ่ได้
บ่ได้ระบุว่าต้องอาบน้ำแปรงฟันเห็นไหม
แม่น
เออ
อาบแต่น้ำ
เออ
น้ำอาบน้ำก็ว่าอาบน้ำแปรงฟันแน่เนาะ
สุดยอด
กูระว่ามันเกิดวันจันทร์
ถ้าอันถ้าเน้นร่วมคนนี่ขี่
เป็นยัง
พระอาจารย์แล้วเชียร์ลีได้มาเกิดวันจันทร์
พ่ออยู่วัดที่พ่อเลี้ยวเนาะ
พระอาจารย์กับพ่อพระอาจารย์เนาะ
พระอาจารย์แล้วแล้วเชียร์ลีว่าหลังเกิดวันจันทร์
เป็นยังคือกันเป็นยัง
เชียร์เลี้ยง
เป็นอย่างพวก
เค
กูได้อยู่นะกูนะกูก่อนเดี๋ยวเมื่อตั้งหลักอยู่ศรีสะเกษจังมาใหม่
จะไปใส่
เราโอนมาลัยขอบคุณค่ะ
เมื่อตั้งหลักศรีสะเกษจังมาใหม่
เออ
จำมุกน้ำมันนะ
ให้เข็ม ให้เข็ม
นะ
แต่งหน้าแบบ ให้เข็มแต่งหน้าแบบ โดโด้หน่อยพะนะ
ดูดูอยู่ทำที่ใส่ซ่าเลขาบ่
บอหมาบักโดน
ไป
เออได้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 อุ้ยให้
เออ
คือว่า
เยอะไหมวะ
เขาเขาว่าให้พี่เข็ม
ดาราจักแหลมอยู่
ให้พี่เข็มแต่งหน้าเหมือนโดโด้หน่อย อุ้ยดาราโดโด้ยุทธยาไม่หมาโดโด้เอาไปเอาไปเอาไป
เออ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่
พี่น้องอีสานนะคะ
บ่ได้ดิ
น้องครับ
เอาบ่ได้บ่ได้หมู่ทันได้แล้ว
บ่ได้ดิ เออ
ลงจังไหนหมู่บ้านลงลงกับลง
เออ
เออ
พร้อมกัน
เอาสิมาเฮ็ดจังซั่นจังได
พร้อมไหม
ได้
นับหนึ่งว่าสามลงพร้อมกันเด้อ
บ่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้ายังวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานับเลยมาแล้ว
เอาหนึ่ง
หนึ
หน่ึ่ง
ง
สอ
สอง
ง
เออ
สา
สามสวัสดีครั
ม
เออ
บ